สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปการใช้งานในส่วนของตัวสมาร์ทโฟนและก็แท็บเล็ตนะครับ ในส่วนของคลิปนี้จะเป็นคลิปการแนะนำวิธีการสมัครในส่วนของตัว Gmail นะครับผ่านระบบปฏิบัติการ Android นะครับเป็นที่ทราบกันดีว่าเวลาลูกค้าซื้อเครื่องนะครับลูกค้าบางท่านเนี่ยยังไม่เคยมีในส่วนของตัวอีเมลของ Gmail เลยนะครับเขาก็จะไม่สามารถทำการโหลดในส่วนของตัวแอปบน Android ได้สักแอปเดียวนะครับ เราจะแนะนำลูกค้ายังไงนะครับจะให้ไปสมัครบนคอมก็ใช้ที่เพราะว่าลูกค้าอาจจะไม่สะดวกนะครับ เราสามารถทำได้ครับโดยทำรายการผ่านตัวเมนู Market นะครับที่มีอยู่ในตัวเครื่อง นะครับ มาสู่ในหน้าจอนี้นะครับผมตัวเครื่องเนี่ยก็จะแนะนำว่าคุณต้องการเพิ่มบัญชีลงในอุปกรณ์ไหมเรากดใช่ ถ้าหากว่าในกรณีเรายังไม่มีในส่วนของตัว Account นะครับเราสามารถทำการ create account ลงไปได้เลย นะครับใส่ในส่วนของตัว username email นะครับ แนะนำเป็นชื่อจริงหรือว่าอะไรก็ได้ที่ลูกค้าชอบนะครับ First name เป็นชื่อลูกค้านะครับ Last name เสร็จแล้วกด next ครับ นะครับถ้าในกรณี Account ผ่านนะครับไม่มีซ้ำกับ Account อื่นๆ บนระบบ Gmail ก็จะขึ้นสู่หน้าจอ Enter Password นะครับทีนี้ให้เราทำการสร้าง Password ได้เลยนะครับแนะนำเป็นตัวเลขผสมตัวอักษรนะครับ แปดตัวอักษรด้วยกันนะครับ พิมพ์ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง sorry ขอใหม่นะครับ โอเคครับ เมื่อใส่เรียบร้อยนะฮะ เรากด next ลงไปได้เลย ปึ้ง จะขึ้นสู่ขั้นตอนการถามรหัสนะครับ หรือเป็นคำถามการลืมนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เราเลือกไปที่ในส่วนของตัว first phone number นะครับ เพื่อง่ายแก่การจดจำนะฮะ ใส่เบอร์โทรศัพท์มาลงไป ส่วนบรรทัดต่อไปนะฮะจะเป็น recover recovery address นะฮะจะเป็นในส่วนของที่อยู่สำรองนะหรืออีเมลสำรองนะครับ อันนี้ถ้าเราไม่มีเราข้ามไปได้เลยครับผมกด next จะเข้าสู่ term of service นะครับ เราเลือกภาษาเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้ จากนั้นเรากด I agree นะครับตัวระบบนะครับผมจะเข้ามาสู่การยืนยันการสมัครนะครับ ให้เราพิมพ์ตัวอักษรนะครับ ตามที่เขา ส่งมาให้นะฮะอาจจะดูยากนิดนึงนะ เสร็จแล้วกด next อ่ะถ้าในกรณีเราใส่ผิดนะฮะหรือว่า ใส่ผิดตัวอักษรอะไรเงี้ย ก็จะขึ้นมาให้ใส่ครั้งหนึ่ง อันนี้ง่ายกว่าเดิมครับ U N I นะ C A L ปฏิบัติครับ ระบบ Google จะทำการ create account เราขึ้นมาให้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมกด done ได้เลย มันจะขึ้นกลับมาที่หน้าจอของตัว Market เหมือนเดิม นะครับ เรากดยอมรับการใช้งาน ทีนี้เราก็สามารถทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองทดสอบดูนะว่าโหลดได้หรือยังนะครับ เราจะเลือกไปที่ในส่วนของตัวแอปฟรีนะครับ ไหนดูซิตอนนี้มีแอปอะไรที่น่าสนใจบ้างอ่า ผมสมัครตรงนี้แล้วกันนะครับผม ตัว เอ่อ ไลน์ นะครับ จะขึ้นหน้าจอให้ดาวน์โหลด แล้วแตะว่าดาวน์โหลดลงไป นะครับ กดยอมรับแล้วดาวน์โหลด สังเกตดูในหน้าจอนี้นะครับ ผมจะมีในส่วนของตัว Review Application นะฮะ แล้วก็คำอธิบายของแอปอยู่ด้วย ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมในส่วนของ ฟีเจอร์ของแอปแต่ละตัวนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเราสังเกตดูด้านล่างตรงนี้นะฮะ มันจะเป็นรายการอื่นๆที่ถูกพัฒนาโดยบริษัท Naver นะครับ ที่เป็นผู้พัฒนา ไลน์ อย่างเช่นมี ไลน์ Camera นะฮะ ไลน์ Research นะครับ ไลน์ Card สามารถทำการดาวน์โหลดเพิ่มไปได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับผมผมจะขออนุญาตทำการ โหลดแอปพลิเคชันส่วนตัวไปนะครับ เท่านี้นะครับผมการดาวน์โหลด และก็การสมัครในส่วนของตัว Gmail บน Android ก็สมบูรณ์แล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ ไม่ยากเลยเราสามารถทำการแนะนำลูกค้า และก็แนะนำในส่วนของตัว เพื่อนๆหรือพี่ๆในสวิตทอของเราในการใช้งานก็ได้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามชมในคลิปนี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ